ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่อง พายุเฟิงเฉิน ฉบับที่ เจ็ด สองเก้าแปดทับสองห้าหกแปด วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด เวลา ศูนย์สี่นาฬิกา พายุโซนร้อนเฟิงเฉิน ปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนบน โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบแปดจุดสอง องศาเหนือ ลองติจูด หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ เจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้น และจะเคลื่อนเข้าใกล้ตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน รวมถึงชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม จากนั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมพื้นที่ดังกล่าว โดยพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย จากอิทธิพลของพายุเฟิงเฉิน ส่งผลให้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม หกแปด จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ประชาชนควรระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง ขณะที่คลื่นลมในอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงพื้นที่ฝนฟ้าคะนอง
โปรดติดตามความเคลื่อนไหวข่าวสารพยากรณ์อากาศล่าสุดได้ที่นี่ หรือติดตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด เพื่อรับคำแนะนำล่าสุด